ขอคลิปสอน Instant While Running Keyboard นะครับ กดไม่ติดสักที ได้ครับผม
โอเค เวอร์ชันคีย์บอร์ดนะ เดี๋ยวเป็น Steve ตัวไหนก็เหมือนกัน วิธีการกดนะครับ Instant While Running Command ภาคนี้กดง่ายมาก กดหน้าหน้าแล้วก็หน้าอีกรอบหนึ่ง หรือพูดให้เข้าใจง่ายกว่าเดิมคือ กด dash แล้วก็กดหน้าพร้อมปุ่มที่เป็น while running ของตัวนั้น อย่างเช่นของ Steve จะเป็น สอง หน้าหน้า หน้าอีกรอบหนึ่ง หน้าหน้า หน้า หน้าหน้า หน้า แต่ command จะต้องเร็วกว่านี้ มันจะเป็นหน้าหน้า แล้วก็กดหน้าค้างนะ มันจะเร็วมาก ตึกตึกตึก เห็นไหม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของคนทั่วไปนะ แต่ของผมที่ผมทำสอนอ่าการเซตคีย์บอร์ด ถ้าเป็นปุ่มผมง่ายมาก เพราะว่าเราจะเพิ่มปุ่มขึ้นที่มีอีกปุ่มหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งกลายว่ามือขวาของผมเนี่ยจะกดแค่หน้าหน้า แล้วมือซ้ายของผมแค่มีกดหน้ากับกดสอง อันนี้มันจะต้องใช้การ buffer เป็นหลักนะ บางทีเรากดเร็วไปช้าไปเงี้ยมันก็ไม่ได้ อย่างแอนิเมชันของ Steve มันก็จะช้าลงหน่อยนึง ดูนะ ดูแอนิเมชันนะอ๋ออม ต้องรอให้เก็บมืออะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะ โอเค ถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ easy กดเหมือนกันทุกตัวครับ เนี่ยภาคเนี้ยกดเห็นแอนิเมชันที่มันวิ่งไหมครับ แค่เรากดเดินเข้าไปอีกรอบหนึ่งตอนที่มันระหว่างวิ่ง เห็นไหมอ่าเนี่ย นี่ อ่า เนี่ยระยะใกล้ก็ไม่มีปัญหาสองโอ้โห แสงไฟขึ้น อ๋อ ถ้า ถ้าคอมมานด์สวยก็ อ๋อ ตรงตรงตามที่มันได้ โอเค คีย์บอร์ดนะ แบบดูผมปุ่ม กดปุ่มนะ เอาเวอร์ชันคลาสสิกก่อน หน้าหน้าหน้านี้นะ หน้าหน้าหน้าแล้วค่อยแล้วค่อยสองนะของผมนะ อันอันนี้จะกดง่ายขึ้นนะ แต่ถ้าเอาให้แสงสีฟ้าขึ้นมันต้องพร้อมกัน นี่ต้องต้องแบบหน้ากับสองเนี่ยต้องพร้อมกัน เป็นเวอร์ชันง่าย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันผม มันจะมีปุ่ม ปุ่มเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมาอีก เห็นไหม ซึ่งมือขวาผมจะทำได้ จะได้ทำแค่หน้าที่หน้าหน้า แล้วมือซ้ายผมจะกดแค่ครั้งเดียว เห็นไหม ง่ายๆเลย ระยะใกล้ไม่มีปัญหาเลย หน้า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  เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยฝึกฝึกกดอย่างอย่างนี้ก่อนนะ ก็ได้ครับ แล้วก็ดูว่าตัวละครมันวิ่งไหม ถ้ามันวิ่งแล้วค่อยกดสอง easy ทำแบบ อันนี้ให้ดู เห็นไหม ก็มันจะง่ายขึ้น ที่จริงมันต้องมีการฝึกฝนอะไรเข้ามาด้วยนะ มันถึงจะเร็วขึ้นดีขึ้น โอเค มีแค่นี้แหละ